โอ้สวัสดีครับ แฟน FC ครับ
อันเดียวไปเจอกัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
วงหนึ่งสิ
โอ้โหปีเดือนไหน
นี่ไงเดือนเนี้ย
พฤศจิ 21 23
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
นี่เลยเหรอ
21 23 วงสองก็ 17 18
ก็ ไอ้อุ้มอะไอ้อุ้มกับไอ้มุกมันโยนมาให้ผมมันโยน
23เดือนนี้เลย
เดือนนี้
เออ
มันเป็นตรงวันอะไร
วันพฤหัสกับวันเสาร์พฤหัสกับเสาร์
23 วันเสาร์
วันเสาร์เขาให้เลยเหรอ
ครับ
อ้าว
สุดยอดไหม เนี่ยล็อก
ได้เลยเหรอวันเสาร์สาวน้อยนี่นะ
ก็ สาวน้อย
ใช่
พฤหัส
พฤหัสลง
พฤหัสกับเสาร์
ตลาดโชคอำนวย ตรง
แสดงว่าเขาอาจจะมองว่า
บางโพ
ใช่ใช่
อืม
มันช่วงนั้นหมอลำไหลคณะคงดีเพื่อนน้อง
นี่ มาฮอดแล้วครับ ไปซื้อเครื่องกฐิน นะครับอยู่เครื่อง โอ้ นี่ เดี๋ยวก็สิไปวัดครับ ออกไปวัดนะครับ นี่ เมื่อคืนก็เดินทางมาประมาณ7 ชั่วโมงครับ ฮอดสุรินทร์6 โมง เลยพากันนอนก่อนคันซั้นก็บ่ไหวมื้อนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องถวายกฐินอีกนะครับ ภารกิจ เบิ่งแยงกัน โอ้ นี่เครื่องกฐิน ว่างั้นก็ไปได้น้ำครับพี่น้องครับ ซื้อน้ำซื้อบัก ผลไม้ นะครับ นี่ทางกองกฐิน เครื่องกฐินนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดพิธีสงฆ์อยู่วัดนะครับ หมอลำเราก็ทำการแสดงอยู่วัด สวัสดีครับ แม่ลุงสวัสดีครับ
นี่ถ้าเห็นคนนี้นี่
ฮะ
นี่ เห็นคนนี้ก่อน
แม่นเพราะว่าผมขับรถแล้วนั่งอยู่ข้างหลัง
<laughs> คนนี้ลงรถปุ๊บเราวิ่งตามมาเลยค่ะ
แม่นแม่น เออ
เป็นผู้ตุลาการนะคะ
สวัสดีครับพี่
เสื้อไปหมดแล้วเสื้อไปหมดแล้ว
สวัสดีครับพี่
เสื้อไปซื้อหนางานนะแม่เด้อ เอาไปหมดแล้วแม่เอาไปหมดแล้วไปซื้อหนางานเลยครับแม่
ง่ายก็สิเขาไปพิธีสงฆ์นะครับ เดี๋ยวจังสิพาบอสมาหากินข้าวนะครับ ตื่นนี่ก็ออกมาเลยนะครับพี่น้องครับ ตื่นฟึบนี่ออกมาเลย เออ ยิ่งตรงมาจากพุ่นพักอยู่สุรินทร์ครับ บ่ไหวครับ มาช้าดีกว่ามาไม่ถึงก็เลยเอาปลอดภัย นะครับ ผู้ใดหมานเนี่ยพี่น้องเอ้ย รถพระบ่4416ถือหลายคนหลายท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ หน้ากระเป๋านะ
ทั้งโทรศัพท์ทั้งเงินในนี่
เออ
ถือให้พยายามมันดีๆมันบ่มี
เออ บ่มีพอ10 ล้านดอก
บ่มันบ่มีซิปเห็นบ่นี่ แม่นโทรศัพท์
ยัดไปโลดเออไว้นี่บ่เหี่ยดอกคันอยู่ในหันน่ะ
เอาไว้นั่น
ขอถ่ายรูปนะจ้า เอาถ่ายให้ด้วย พี่สาค่ะ เอาไปทุกสูงให้พี่หน่อย
ครับ
ถ่ายรูปเลยค่ะ เพิ่นเบิ่งในหมอลำไอดอลเพิ่น
ว้าวหมอลำ
เพิ่นมาแห้งเพิ่นอยาก
แฟนหมอลำไอดอล
แม่ค่ะ
นี่ครับ
ขอถ่ายหน่อยนะไม่ได้สะพายอะไรนะ แป๊บนึง
ครับอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮอดแล้วจ้าเขาเจ้าถ่ายให้ลูกเต็มอยู่นี่ เอาละ พ่ออยู่นี่แล้วนี่มาว่าเขาเจ้าถ่ายรูปอยู่ดึงไว้อยู่นี่ ฮอดแล้ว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 
นะนี่หลาโทษน้ำนะครับพี่น้องครับ <laughs> ฝ่าวมากคือกันครับ
ด้านนี้ค่ะด้านในค่ะด้านใน
พิธี
ค่ะทางนี้ค่ะไป
ค่ะ โอเคค่ะหลวงพ่อย้ำต้องมาไม่มาไม่ได้นะไม่มาไม่ได้
พุ่นพุ่น
เนี่ยบอสโจนะ
ครับพี่
เอเตสุเทนานิมา เนตังเตสังเกรัตนังวเน เอเตนะสังเก นะสุวัน จเยโสปโยตามนัสสะตังเห มินอยโกธรรมศาสนามิเต ติปาตามาใจมิกายอบาย โมตาเนโกเตโกนยมาอิตังเป็นเตระตนังปเนตังเอเต เจนะสุวันติ ปุรานันนวันนัน ปวันติราชเจตายติแกสมิงเตเขนะเปจาวิโร ตานิปันติเตรายตายัง โกอิตังเป็นสังเกรัตนังปเน เอเตนะสังเกนะสุวัน ปโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณโอจังอโตจติริยัน ปัจจัยอเวรังอสปัตตันเตจรังนิสินโนวาสยานวายาวตันสวิกตเม เอตันสติงอธิไทยพรัม ตังวิหารังอิธมาหุเต ยานุปธรรมสีลวาตัน นะสัมปันโนกาเมสุวินัย ตันนะหิสานุกาปสายัน เต เต
สาธุนำกันนะพี่น้องครับ
โนยอาปมาโนยโนยอาปมาโนยโอยขมานวันตานิสิริ นิไอเวติกาสตปเทโอน
พบพ้อกันในคลิปใหม่นะครับผม
นาเพสระโคโม
หลายผู้หลายคนครับ
กตาเม
เสร็จพิธีสงฆ์แล้วก็ยาวกันต่อทางหน้าเวทีนะครับ
ราคาตตา ปริจายปฏิกมันตุโพ
วันนี้สคริปต์ใหม่อีหล่านะครับ
นิโส
เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ
หังนะโมภะคะวะโต